สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาแล้วนะคะกับอาหลานสเตเดียม EP 01
อ้าว
ใช่ EP 34
34 ค่ะ เราจะไม่ย้อนกลับไปสู่จุด
อย่า
34
เริ่มต้น
3-0ดีไหม
ยังจะไม่ได้ไม่ทันแล้วค่ะตอนนี้
หรือจาก EP 03
ศูนย์อ่ะได้ทำได้อ่ะ
ก็แต่ละคน
01 01 01
น่าชื่น
ขออนุญาต
พร้อมใจ
นะเอาด้วยแบบด้วยความเคารพนะครับแล้วก็ให้แฟนๆรายการเนี่ยช่วยตัดสินว่าทำไม
อนุญาตค่ะอนุญาต
ผมในฐานะแฟนสเปอร์ผมต้องรับกรรมที่สองคนนี้ ก่อกรรมทำเข็นไว้
ก็
ทำไมครับ
อยู่ด้วยกันน่ะดีแล้วน่าชื่นน่าชื่นอก
ไปด้วยกันเนาะ
โอ
ตรมเนี่ย
ไปด้วยกัน
้
น่าชื่นแต่อกตรม
ตายแล้ว
แหมมีแจกรถบ้างมีคนละคันนะตอนนี้
งั้นไม่ต้องพูดถึงพรีเมียร์ลีกกันแล้วกัน
โอ้วันนี้ไม่พูดถึงเลยเหรอคะ
บอลไทยไงบอลไทยเดือนหน้า
อ้าวเดี๋ยวกันนะ
จริงป่ะ
บอลไทยคิงคัพไง
มันมีทีม 03นะไม่พูดเลยเหรอคะ
อ้าว
จะไม่
อันนี้
ต้องให้เขาหน่อย
พูดไม่ได้นะ
ต้องให้เขาเรียกแสดงความยินดีกับเขา
3-0เลยเหรอ
ถูก
ว่าถึงเวลาพูดถึงเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าฟอร์มเขาโดยที่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอเซาท์แฮมป์ตันนะฮะแล้วผลแข่งขันไม่เป็นไปตามที่คิดเนี่ย
โอ้โห
อันนี้หนักหนาสาหัส
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถามว่า พูดกันอย่างแฟร์ๆว่าเข้าทาง กองเชียร์อย่างลิเวอร์พูลไหมใช่ไหมเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเสมอหรือแพ้เซาท์แฮมป์ตัน
เซฟเทนฮาก ไอ้ยาเลย
เทนฮากออกคนใหม่มาอันนี้อาจจะดีหรือไม่อันนี้เนี่ยเราเขาเรียกเลี้ยงไข้ไป
อืม
เลี้ยงให้
ชนะ เสมอแพ้
วนลูป
ชนะเสมอแพ้
วนลูป
ให้ชาวบ้านชาวช่องก็เอ้ยเทนฮากออกไปแมตช์ต่อมาชนะเฮ้ยเทนฮากมาเว้ย
แต่จริงๆแต่ถ้าเกิดว่าจะวนลูปต้องเป็นชนะ แพ้แพ้
อ๋อ
อ้าว
วนลูป
ชนะแพ้แพ้ไงตอนแรก
นี่
วนลูปใช่ไหม
ชนะแล้วก็แพ้แพ้
วนลูปชนะแพ้แพ้ชนะแพ้แพ้ชนะแพ้แพ้
กิฟจัง วันนี้เนี่ยต้
อ๋อเนาะ
ต้อง save ตัวเองหน่อย
องสงบนิดนึง
save ตัวเองหน่อยใช่ไหม
save กิฟจัง
ตอนนี้ไม่ใช่ save ช้าๆนะ save กิบจังค่ะ
ไม่จริงๆ ถ้าเทนฮากพูดภาษาจิโก้นะอย่าให้ปล่อยของใช่ไหมพอปล่อยของเมื่อไหร่เป็นไงล่ะเทนฮากบอก
จริง แรชฟอร์ดจะขายได้ยังไง
ดูสิแต่ละคน
น่ะ แกนาโช
ที่มีปัญหา
สำรองทำไม
ปัญหานู่นนี่นั่นโอ้โหดูดิแต่ละคนจัดมาโอ้
เราบอกว่าสุดยอดอย่างนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย
แล้ว UCL เล่นกับใครเนี่ย
อุ้ย
วันอังคารใช่ไหมพรุ่งนี้
หมายถึงแมนยูเหรอ
แมนยู
แมนยูไม่มี
เอาไม่มีอ่ะโธ่นึกว่า
ยังไม่วาย
ก็เราพูดถึง03เราพูดถึงแมนยูอยู่แล้วแอร์พูด UCL แล้วก็แบบแมนยูไม่มี
อ๋อนี่เอซีหันไปทางขวาแต่ว่าคุณผู้ชมจะไม่เห็นมีธงเอซีมิลานอยู่นั่นคือคู่แข่งของคุณฮะ
อ๋อ อ๋อ
โอ้โห
คุณวิทยาศักดิ์
ไม่น่าพูดค่ะเมื่อกี้ตัดทิ้งด้วยนะ
นะ
เอซีมิลานด้วยค่ะ
ผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกยังไงก็พอจะรับทราบกันไปดีนะครับก็มีอย่างทีมที่น่าสนใจนะก็คือ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะแผงฤทธิ์นะไปถล่มเซาท์แฮมป์ตันนะครับ
ใช่
เป็นสัปดาห์ที่2ทีมจากลิเวอร์พูลแพ้2 ทีมจากแมนเชสเตอร์ชนะ
0-3 เอเวอร์ตันนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย ชนะ
อ่าฮะ
มัน
โหเกือบ
ครับ
อันนี้ก็
ข่มกันโดยสิ้นเชิง
ยังต้องขอบคุณแมนซิตี้ที่ไม่ให้ฮาแลนด์ทำแฮตทริกนะพอก่อนค่อยๆก็ได้ค่ะรีบไปไหนแล้วคะเพิ่ง3นัดเอง
4 นัด 9 ประตู
โอ้ 4นัด4นัดเองเนาะ
4 นัด 9 ประตู2แฮตทริกเกือบจะแฮตทริกด้วยนะก็เบรนท์ฟอร์ดเนี่ย
9 ประตู ใช่
แต่ตอนนี้มีอยู่ทีมเดียวนะฮะที่ชนะรวดนะครับนั่นคือแน่นอนแมนซิตี้นะเกือบไปเหมือนกันนะเปิดมาโดนแบบ
วิซ่า
ชอบโดนแต่หัววันนะซิตี้นะพักหลังนะแต่ว่า
โดนไป
คือสำหรับแฟนๆเนี่ยมีความมั่นใจอย่างหนึ่งตรงที่ว่าพอเขาโดนปุ๊บเนี่ย
มันมาได้กลับมาได้
นะฮะ
พิสูจน์ได้เห็นมาตลอด
แล้วก็ตามสูตรนะฮะลูก set piece นะครับของสเปอร์นะฮะมึงไม่เข็ดนะ
ของสเปอร์หรือของอาร์เซนอล
ไม่โดนไงโดนของสเปอร์พี่ผมเป็นคนที่ยอมรับความจริงผมบอกว่ามึงไม่เข็ดนะลูก set piece เนี่ยมึงไม่เข็ด
เขาต้อง
ตบให้
จริงๆต้องไปฝึกจากแมนยูนะเพราะว่าแมนยูเนี่ยเขาฝึกซ้อมลูก set piece เป็นอย่างดีนะ
เดอะเล็กยังบอกเลยนี่ลูกเป็นที่ซ้อมโดย
ไม่ใช่ว่าแบบโดยบังเอิญหรือว่าฟลุกนะไม่ได้เขาไม่ทำกันนะคะดูอย่างแมนยูค่ะ
ยังสเปอร์เมื่อวานเนี้ยเราจำลองนึกภาพนะฮะแบบเหมือนเวทีลำบงนะฮะ
ลำบงเลยเหรออาร์เซนอล
ป้ออย่างเดียวฮะ แล้วพอจบรอบเสร็จก็เดินลงไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีอะไรขึ้น
จริงๆแมนยูเปิดหัวดีนะเพราะว่าแข่งวันศุกร์แล้วเป็นทีมที่เหนือกว่าชนะแต่ว่าวันเสาร์ในทีมที่เหมือนจะเหนือกว่านี่แพ้เยอะนะเสมอไบรตันก็เสมอใช่ไหมไบรตันก็ไม่ได้ชนะลิเวอร์พูลแพ้สเปอร์ก็เท่าๆกันอยู่เท่าๆกับอาร์เซนอลใช่ไหมเพราะว่าไม่มีดีแคนไลซ์ไงทางฝั่งอาร์เซนอลใช่ไหม
แต่ก็คาบ้านกันไป
แต่ว่าอย่างนี้มันมีการจัด
หน่อยไหม
มันก็ต้องมีการจัดทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีก
จะจัดใคร
ทีม
จะจัดจะไม่พออีกเหรอ
จัดแอน
นี่
เขาพูดออกมาน่ากลัวมากนะเขาบอกว่าปีนี้เนี่ยแอนบอกปีนี้จะมีถ้วย
ถ้วยอะไรคะ
เขาบอก
ถ้วยแบบแชมป์สักแชมป์หนึ่งใช่ไหม
เขาบอกว่าเขามักจะประสบความสำเร็จในปีที่ 2 ที่คุมทีม อย่าลืมนะครับมูรินโญ่ผู้ที่ได้แชมป์มากับทุกสโมสรมาสเปอร์แล้วมันเป็นยังไง แอนอย่าย่ามใจนะอ่ะมาว่ากันที่ทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกนะครับ
เราแกล้งตัวเองก่อนเลย
เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
คอมเมนต์เข้ามา
เลย
สำหรับผู้รักษาประตูต้องเป็นคนนี้เป็นคนอื่นไม่ได้เพราะว่า clean sheet โอนาน่านี่
โอนาน่า
เปิดก่อนเลยโอนาน่าผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกนัด4
clean sheet ไม่ใช่นัดตั้งแต่เปิดฤดูกาลนัดนี้นัดเดียวใช่ไหม
นัด4อันนี้คือเป็นทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำนัดที่ 4 นัดที่ 4
พี่ยังไม่วายนะฮะพี่ยังหาเรื่องเขาอยู่นะ
แต่อันนี้ต้องบอกว่า
ลงลึกไปนิดขอเขาลงลึกหน่อยว่ายังไง
อันนี้คือต้องบอกว่าออกตัวก่อนว่าเราจัดกันเองเราจัดกันเองเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้รักษาประตูมันมี choice เดียวเท่านั้นคนอื่นไม่ได้มันต้องเป็นคนนี้
นี่มันหัวใจ
มันก็ต้องเป็นคนนี้
นะในนี่เอาบอกซ้ำอีกครั้งนี่คือทีมพี่แอนนะทีมยอดเยี่ยม
นะคะ
พรีเมียร์ลีก
ใช่
แต่ไม่ได้นะ
ทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 4 ครับนัดที่ 4เฉพาะนัดที่ 4 พี่ห้ามแซะเขาอีกแล้วนะไม่เอาแล้วนะ
งั้น
แซะยังไงคาบ้านไม่มีใครแซะหรอกค่ะ
เดาถูกเลย คาบ้านจะไม่มีติด 11 คนแรกแน่ทั้งลิเวอร์พูลทั้งสเปอร์ไม่มีแน่
ตัดทิ้งไปเลยค่ะตัดทิ้งไปเลย
โอเค
ตัดทิ้งไปเลย
อันดับหนึ่งโอนาน่านะครับเซฟจุดโทษ
ใช่ค่ะ
นะ นะครับกองหลังครับแน่นอนกาเบรียลมากันเยสนะฮะก็คนทำประตูชัยให้อาร์เซนอล
ทีมไหน
อาร์เซนอล
ชนะทีมไหนนะ
สเปอร์ค่ะ
อ๋อเห็นไหมเนี่ย
ขอบใจ
ในท็อตแนมฮอตสปอตเอ้ยฮอตสเปอร์
ใคร ใครจะคู่กับ
เหมือนเป็นอินเทอร์เน็ตไงท็อตแนมฮอตสปอต
กาเบรียล
นี่นะใช้เน็ตฟรีด้วย
ฮอตสปอต
อยู่ในนั้นนี่แฟนๆสบายเลยเนาะ
คู่กับกาเบรียลใครดี
อเล็กซ์โมเรโนไหมครับหรือมาไทส์เดลิกดี
ทั้งสองคนไปเลยดีกว่าไหม
นะแต่ว่า นะฮะเขาให้อย่างนี้ครับก็มีอย่างนี้ตามนี้ก็คืออเล็กซ์โมเรโนนะฮะจากฟอเรสซึ่งทำได้ดีเหมือนแบบคือรับมือโมเมดซาร่า
อ่า
ใช่
นะจนดาวเตะอย่างไอโมเมดซาร่าเนี่ยทำอะไรไม่ได้
ทู่ไปเลยอ่ะทู่ไปเลย
อืม
เมื่อ วันที่ดูเนี่ยซาร่ามีปัญหาในการจ่ายบอลนะแต่ว่ามันก็คือเข้าใจได้ว่า ฟุตบอลเนี่ยมันมีขึ้นมีลง
ไม่ใช่ซาร่าคนเดียวมีปัญหาเรื่องจ่ายบอลทุกคนจ่ายบอลเสียกันหมด
โซบอสไลน์นี่โดนหนักเลยฮะอืม
นะ ครับผม นะฮะอ่ะต่อไปก็มาไทส์เดลิกนะฮะแม้จะเจอสถานการณ์ลำบากตอนต้น
ใช่ไหม
อุ้ยเดี๋ยวค่ะโทษนะคะ
เกมครับ
จากแมนยูนี
อ้าว่ลืมพูดไปดิมา
อ๋
จากแมนยูต้องให้เครดิตค่ะเพราะว่านี้เราจัดกันเองไง
อ ทุกคนเขารู้หมดอะว่าเดลิกอยู่ไหน
อ้าว เดี๋ยวคือเขารู้แต่ว่าเราแสดงความ
ไม่ ต้องบอกก่อนย้ำ
อ๋อโอเค
บริสุทธิ์ว่า
ให้เกียรติว่าอยู่แมนยู
มัทไทส์เดลิกจากยอดทีมแห่งเมืองแมนเชสเตอร์
ค่ะ
แล้ว
เยี่ยมเฉียบขาดมาก
ซึ่งเป็นใส่เสื้อสีแดง
แล้วเรารู้ด้วยว่าเดลิกมอบประตูนี้ให้ใคร
ยูไนเต็ด
รู้ไหม
ไม่ทราบพี่
อ่า
ให้ภรร
ให้ใครฮะ
สี
เมีย
เฮ้ย
ภรรยา
เหรอพี่เพรา
ใช่
วันเกิด
ะ
วันเกิดเขา
เห็น
อ๋อ
วันเกิดของภรรยา
ไหมเห็นไหม เนี่ย เราศึกษาทีมนี้เป็นอย่างด
เรา
อ๋อ
ี
ใช่ค่ะอันนี้คือต้องบอกว่านอกจากจะแบบว่าฝีมือในสนามแล้วเนี่ยต้องบอกว่า
อืม อืม
ในเรื่องครอบครัวชีวิตครอบครัวยังเป็น Family Man
เราต้อง เราต้องลงลึกด้วย
ไม่
ถึงจัดมานะ
อืม
ต้องถามเขาต้องถามเมียเขาว่ามึงอยากได้ประตูนี้ไหม
ว่า
หรือเมียบอกกูอยากได้รถ ประตูกูไม่เอา
เราไม่รู้ว่าการที่เขาได้ประตูเขาอาจจะทำให้
เอ้า
ได้รถก็ได
เด เด้ลิกก็บอกว่าเอ้านัดที่เจอกับลิเวอร์พูลก็ได้ไปแล้วไม่ใช่เหรอลดราคาไปแล้วนี่
อ๋อ
เอ้าถูกไหมล่ะ
อุ้ยเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
ไม่เกี่ยวนะเราไม่เกี่ยวนะ
เอ้าทำไมจะเอาอีกเหรอ เอ้าก็พูดจริงไหมล่ะ
วนแล้วทำหน้าจริงจังด้วยนะ
นะแต่ว่าเป็นหนึ่งในกองหลังที่ทำประตูด้วยนะเช่นเดียวกับกาเบรียลมากันเยสนะฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ต้องชื่นชมคือโอล่าไอนาของฟอเรสครับ
ใช่
นอกเหนือจากเกมรับที่ทำได้ดีแล้วนะไอ
อืม
โอ้
นายังสบโอกาสเติมเกมบุกเล่นงานลิเวอร์พูลได้อีก
โอ้จัดอย่างนี้เอาฟอเรสต์ทั้งทีมไปดีกว่ามั้งแหม
พี่
ฟอเรสต์สองคน
ค่อยๆ
ไม่พอใจใครฮะ
ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆนะคะอย่าเพิ่งขึ้นตอนนี้
มันต้องให้แมนยูก็เยอะหน่อยชนะทั้งสามนี่ชนะแค่ลูกเดียว
ก็ถูกของ
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะ
แอดค่ะ
ก็
อืม
ใช่
แมนยูนอกจากเดลิกมีอีกไง
นี่เหรอ
มี
นั่นคือ
มาคัสแรชฟอร์ดครับ
อ๋อ
เด่นที่สุดนะฮะของแมนยูในเกมบุกชนะเซาท์แฮมป์ตันมีความเร็วมีความแข็งแกร่งและมุ่งมั่นต่อเกมแถมยิง
อืม อืม อืม
เราศึกษาทีมนี้มาใช่ไหมว่าแร
ประ
อย่างดี
ชฟอร์ดประตูนี้ทำเป็นครั้งแรกในรอบกี่วัน
พูดเป็นเดือนน่าจะง่ายกว่า
อ่า
ประมาณครึ่งปี
เออ
ในพรีเมียร์ลีกนะในพรีเมียร์ลีก
เนี่ยนะทำการบ้านขนาดไหนว่า แรชฟอร์ดเนี่ยเป็นบุคคลสำคัญเป็นนักเตะคนสำคัญ
แล้วคือคำถามคือยังจะขายเหรอคะ
พอถึง
เออ
ยังจะปล่อยเหรอคะ
นี้นะ พอพูดว่า6เดือนเนี่ยมันแบบมันดูตัวเลขไหมนะถ้าพี่พูดเป็นวัน
อ่า
มันจะ189วันพี่ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดอยากให้ตัวเลขมันเยอะๆ
อ่า หกเดือนกับ 9วัน อ่า
พี่พูดเป็นชั่วโมงไป
ไม่เอาไม่เอา
วินาทีเลยได้ไหม นาทีได้ไหมไม่สิเราไม่อย่างนั้นไม่ต้องบอกขอแสดงความยินดีกับแรชฟอร์ดไงใช่ไหม
โอ้นี่ติดเลยอะ ยิงประตูแรกในรอบกว่า 6เดือนนี่เป็น11คนแรก
อ่ะถือว่าปลดล็อก ใช่
ในนัดที่4เลยโอ้โห
ให้เลย
อ่าฮะ
เราให้ไปเลยกับมาคัสแรชฟอร์ด
อืม
กองกลางอีกคนครับ
ค่ะ
ของเชลซีส่งประกวด
อืม
เชลซีส่งประกวดนั่นคือ
จาดอนซานโช
ชื่อคุณนะคนนี้ <laughs> คนนี้คุณนะคะเราจะบอก
<laughs> ไม่เคยอยู่ทีมไหนมานะ
แต่จริงๆก็ยังไม่ทางการเขาแค่ยืมอะไรอย่างงี้ไม่ใช่เหรอคะ
เขา อยู่นะฮะดอร์ทมุนด์ฮะ
อ๋อดอร์ทมุนด์
<laughs>
อ๋อฤดูกาลที่แล้วอยู่ดอร์ทมุนด์
นะ
โอ้
อยู่เช
เขาบอก
ซันโช
ลซี อ๋อ
นะครับเป็นผู้นำตรงแผงแดนกลางนะประเดิมสนามนะครับลงมาจ่ายให้คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคู่จบสกอร์เป็นประตูชัย
ยอดเยี่ยม เอ็นคุณคู่
อืม
ฮะ
เอ็นคุณคู่
เอ็นคุนคู่ นะฮะช่วยให้เชลซีบุกนะฮะเอาชนะไปแบบเฉือน 1-0 นะฮะ
สกอร์ยอดฮิตเลย
กองกลางตัวรุกใช่ไหม
แล้วก็ฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับอันนี้มาจากทีมผู้แพ้ผล
ค่ะ
อ้าว
งานโดดเด่นนะฮะแต่ว่าอาจ
อืม
ค่ะ
จะเป็นว่าคือถ้าเราจะพูดว่า10ตัวแย่11ตัวเนี่ยอาจจะมี10ตัวแย่แต่เขาเนี่ยดี
มีหนึ่งในนั้น
ก็คือดไวท์แม็กนิล
ทำยังไงบ้างเขามี
ของเอเวอร์ตัน
เอเวอร์ตัน
ผลงานยังไงในนัดที่โอ้โหอีกแล้ว2-0แล้วแพ้เอเวอร์ตัน
สองแมตช์ติดเลยนะ
2-0ตอนนี้อยู่20ด้วย
โอ้โหไม่มีแต้มเหรอ
ไม่มีแพ้รวดเลย
2-0 2-0นำ2-0แล้วอยู่อันดับ20มันก็เหมาะสมนะ
กลับมาแพ้ 3-2 นะ
เพื่อนร่วมเมืองนะ
อื
ดไวท์แม็ก
มใช่ไหม
เอาใจช่วยเลย
นิลครับ ยิง1จ่าย
ค่ะ
1นะแต่ก็ไม่วายนะ
อืม
นำไปก่อน 2-0 เลยนะแล้วแอสตันวิลล่ากลับมายิง3ลูกรวดแพ้วิลล่าไป
อันนี้มันเจ็บนะ
ใช่
มันเจ็บนะทีมที่นำไปก่อนเนี่ยแล้วสุดท้ายกลับมาโดนแพ้เนี่ยมันจี๊ดอะแฟนบอลจะจี๊ดมาก
ฮะ
เห็นด้วยไหมแฟนรายการเราเห็นด้วยไหม
ตอนนี้ผ่านมากี่ตำแหน่งแล้วคะเนี่ย
ทีมแพ้แต่ว่าก็ติด11คนแรก11คนแรกตำแหน่งไหนบ้าง
ตอนนี้มีกองหลังไปแล้วนะตอนนี้มีกองหลังมีกองกลางแล้วมีใครเห็นด้วยกับตำแหน่งที่ทางอาหลานสเตเดียมได้จัดมาไหมลองพิมพ์เข้ามาหน่อยหรือว่ามีใครที่ดีกว่าโอนาน่าไหมไม่มีหรอก
กองหน้า อืม
ไม่มี
ไม่มีอันนี้ไม่ต้องค้านนะอันนี้ขอบอกเลยว่าขอล็อกตำแหน่งล็อกมง
จะมีที่
ล็อกมงไว้เลย
สูสี
ค่ะ
คือโอนาน่าเนี่ยเบียด จอร์แดนพิกฟอร์ด
อืม
เอ
แค่เบียดนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
นะ แล้วกูเล่นทำไมเนี่ย
ต้องบอกว่าเอเวอร์ตันเนี่ยต้องบอกว่าพิกฟอร์ดเนี่ยเบียดโอนาน่าแต่เบียดไม่ได้ต้องพูดให้แบบว่าให้มันถูกต้องด้วยนะคะ
ครับ
อ้าวกองหน้ามา
ไปต่อค่ะกองหน้าโอ้โหคนนี้
กองหน้าปฏิเสธได้ไหมฮะเออร์ลิงฮาแลนด์
อ๋อคนนี้ไม่ต้องพูดถึงสรรพคุณดีกว่ามั้ง
ยอมค่ะ คนนี้กองหน้าให้เป็นฮาแลนด์และฮาแลนด์และฮาแลนด์ได้ไหมคะ
อืม
เอาไปเลย
นะ 4นัดกี่ประตูแล้วฮะ
เก้า
9ค่ะ
9นะฮะ
แล้วเป็น4นัด9ประตูที่เร็วกว่าฤดูกาลแรก ฤดูกาลแรกใช้5นัด
5นัด9ประตู
ฤดูกาลที่แล้ว9นัดถึงจะ9ประตู
แล้วอันนี้เนี่ยแมตช์หน้าเนี่ยนะฮะเขาเจออาร์เซนอลนะฮะเขายิงประตูอีกเนี่ยเขาจะทำให้สถิติ5ประตูไอ้โทษ5นัด5นัดยิงประตูมากที่สุดทำอีก1ครั้ง
เชื่อว่าเขาทำได้ไหมคะ
อยากให้ทำฮะ
เอ้า
อันนี้เป็น
ถามอาร์เซนอลก่อนนะ
ฮาแลนด์ยิง3ไปเลย
ส่วนตัวเราไม่ได้อะไรนะแต่ว่าเอาไปเลย
นั่นทีมกองหน้าทีมชาตินอร์เวย์
ครับ
คนต่อไป
ก็ขนาดป่วยอยู่นะฮะคนนี้ยังยิงประตู2ประตูก็มาจากแอสตันวิลล่าคือโอลิวัตกิน
ไม่สบายสายพันธุ์ไหนเนี่ยสายพันธุ์4หรือ5มั้ง
A B C D
มันมีหวัดสายพันธุ์อะไรตอนนี้ใช่ไหม
แต่ผมได้แจ้งแล้วว่าสำหรับโอลิวัตกินเนี่ยบอกว่าเวลาเป็นหวัดต้องทำไงรู้ไหมฮะคัดลายมือฮะจะได้หายหวัด
โอ้โหเล่นเองสรุปโอ้โหยิงนี่ทีมชาติอังกฤษนะใช่ไหม
ครับครับใช่
ในยูโรก็ทำประตูด้วย
นะฮะก็เรียกฟอร์มตัวเองกลับมาได้นะฮะก็ยิงไป2ลูกพาแอสตันวิลล่าพลิกแซงชนะเอเวอร์ตัน
โดนวูฟไปก่อนคิดว่าสัตว์ปีกจะโดนหมดแล้วนะลิเวอร์พูลหงส์ไก่สาริกาคิดว่าโดนที่ไหนได้กลับมาได้กลับมาได้
นะฮะแล้วก็กองหน้านะครับอีกคนหนึ่งนะฮะก็มาเตต้าครับจากคริสตัลพาเลส
แต่ทีมเขาไม่ชนะมั้งใช่ไหมพาเลส
ก็เสมอครับ
แต่ทำสองลูกใช่ไหม
ไม่คือเลสเตอร์นำไปก่อน2-0
นำ 1-0 นำ 2-1 นำ2นั่นแหละ
มีความดุดันและจบสกอร์ได้เฉียบขาดนะสร้างความคุกคามต่อเลสเตอร์ซัดไป2ประตูน่าเสียดายที่ไม่สามารถพาทีมคว้าชัยได้นะฮะนั่นคือบทสรุปนะครับของ11ตัวผู้เล่นยอดเยี่ยม
มันไม่ยุติธรรม
ประจำพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่4
ไม่ยุติธรรมตรงที่ว่าทีมที่เป็นจ่าฝูงรองจ่าฝูงมีติดใช่ไหมทั้งแมนซิตี้ทั้งอาร์เซนอลติดอันดับ3ทำไมไม่ติดล่ะ
อันดับ3ใครฮะ
ลิเวอร์พูลไงมันก็ต้องมีบ้างใช่ไหมอยู่อันดับ
ตอนนี้ลิเวอร์พูลอยู่อันดับ3หรือเปล่า
อันดับ4ฮะโทษฮะอันดับ4ครับพี่
เห็นไหมแอร์เราบอกแล้วว่าเราอย่าเพิ่งไปเล่นตอนนี้
พี่แอด
ครับ
พี่แอดใจเย็นนะ
อันดับ4แล้วเหรอยอม
เพราะนิวคาสเซิลอันดับ3
เป็นนิวคาสเซิลค่ะแอด
นะเดี๋ยวสรุปนิดนึงตอนนี้นะครับทีมที่ยังไม่แพ้ใครนะฮะตอนนี้มีอยู่5ทีมนะครับก็มีแมนซิตี้มีอาร์เซนอลแล้วก็มีนิวคาสเซิลนะครับอย่างแมนซิตี้ชนะ4นะฮะ
ชนะรวด
นะครับอาร์เซนอลคือชนะ3เสมอ1เช่นเดียวกับนิวคาสเซิลนะแล้วก็อีกทีมหนึ่งคืออีก2ทีมคือไบรตันกับฟอเรสต์ซึ่งชนะ2เสมอ2ทั้ง
แต่ว่ามีทีมเดียวที่เสียประตูเดียวนะ
นางจะเล่นพอแล้วค่ะอาค่ะ
มันมีทีมเดียวนะที่เสียประตูเดียวนะมันก็ต้องมีดีบ้าง
พี่ฮะอาร์เซนอลก็เสียประตูเดียวฮะ
อ้าวเหรอ
เออ พี่
ไม่เปิดไม่มีช่องเลย
พี่ฮะ พี่ฮะ พี่ใจเย็นนะ
ขอพื้นที่หน่อยขอพื้นที่หน่อยไม่ได้เลย
เออ
อันดับ 3ก็ไม่ได้เสียประตูเดียวทีมเดียวก็ไม่ได้
เอาเป็นว่า ไม่ได้ด้วยตอนนี้เราเอาไปรอตอนกลางสัปดาห์ก่อนดีกว่าคุณอานะเดี๋ยวเราค่อยรวมทีเดียว
ทีม ทีมที่แพ้รวดนะมี2 ทีมก็คือมีเซาท์แฮมป์ตันกับเอเวอร์ตัน
โอ้ นั่นคือ 19-20 ตีคู่กันมาเลย
นะครับผม
กลางสัปดาห์จะจัดให้ปีศาจแดงเราจัดไปแล้ว 3-0 คราวนี้ปีศาจแดงดำ
อ๋อเหรอ
ไม่รอด
อ๋อเหรอเลยเหรออ๋อเหรอ
ปีศาจแดงเราจัดไปแล้วใช่ไหม3ปีศาจแดงดำใน UCL ก็ไม่น่ารอด
ลองคอมเมนต์ทายลองทายสกอร์กันไหมว่าลิเวอร์พูลกับเอซีมิลานจะเป็นยังไง
ก็ปีศาจแดงดำไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่คอมเมนต์กันเข้ามาดูแล้วกันค่ะว่ากลางสัปดาห์เป็นยังไง
บ้านใครบ้านใคร บ้านใคร
ไปเยือนไม่ใช่เหรอ
อันนี้ไม่ยังไม่ได้เช็คเลยค่ะ
เยือน เยือน
ไปเยือนเหรอโอ้ยแบบนี้ก็
เออ
แล้วทุกคนล่ะคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างคะกับ 11 ผู้เล่นยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ 4 มีใครที่รู้สึกว่าค้านสายตาหรือว่ามีใครที่อยากให้เอามาแทนในนี้
ถ้าค้านสายตาก็เอามาแทนเลย
ลองพิมพ์เข้ามาเลยค่ะแต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าขอล็อกไว้ตำแหน่งเดียวค่ะคือผู้รักษาประตูอันนี้ไม่ให้เปลี่ยนนะคะต้องเป็นคนนี้เท่านั้น
ครับผม
แล้วก็คนที่ยิงในรอบ6 เดือนก็ขอไปด้วยคนอย่าไปเปลี่ยนเขา
แรชฟอร์ด อันนี้เปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
เออ
<laughs> นะคะและตอนนี้วันนี้นะคะอาหลานสเตเดียมจัดให้นะคะแบบเต็มๆเลยจัดให้แบบไม่ลำเอียงเลยนะ
ครับ
จัดให้แบบว่าด้วยความแบบแฟร์ยุติธรรมไปเลยนะคะแบบนี้อวยยศกันไปกรุบๆอย่างนี้นะคะส่วนวันนี้
ครับ
ครับผม
อาหลานสเตเดียมกิฟจังอาแอดอาเพชมาต้องขอลาไปก่อนนะคะเราเจอกันใหม่ EP หน้านะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์แชร์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันเยอะๆนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่
ครับ บ๊าย
สวัสดีคร
ะ
บายสวัสดีครั
บ
บ
นอตติงแฮมฟอเรสต์
อาร์เซนอล
<laughs>